เผยข้อมูลใหม่สมาร์ทโฟนรุ่น realme X7 Pro อาจมีรุ่นท็อปพิเศษ ใช้ชิปรุ่นใหม่ล่าสุด Snapdragon 860 ให้จอ 120 Hz แบต 4,500 mAh มีชาร์จไว 65 วัตต์ เตรียมเปิดตัว 1 กันยายนนี้ เผยข้อมูลใหม่สมาร์ทโฟนรุ่น realme X7 Pro อาจมีรุ่นท็อปพิเศษ ใช้ชิปรุ่นใหม่ล่าสุด Snapdragon 860 ให้จอ 120 Hz แบต 4,500 mAh มีชาร์จไว 65 วัตต์ เตรียมเปิดตัว 1 กันยายนนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่น realme X7 Pro ที่ใช้ชิปเซ็ตรุ่นใหม่ของทาง MediaTek อย่าง Dimensity 1000 Plus เผยออกมาไม่กี่วันก่อนหน้านี้ครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลใหม่ว่าสมาร์ทโฟนรุ่น realme X7 Pro จะมีรุ่นพิเศษอีกหนึ่งรุ่นครับ โดยแหล่งข่าวที่ประเทศจีนได้เผยว่าสมาร์ทโฟน realme X7 Pro จะมีรุ่นพิเศษที่ใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 860 รุ่นใหม่ล่าสุด ที่คาดว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ จึงคาดกันว่าสมาร์ทโฟนรุ่น realme X7 Pro จะเป็นรุ่นแรกที่ได้ใช้งานชิปใหม่รุ่นนี้ครับ โดยประสิทธิภาพของชิปเซ็ต Snapdragon 860 คาดว่าจะอยู่ระหว่างชิปรุ่น 855 Plus และ 865 ครับ นอกจากนี้ครับยังมีการยืนยันแล้วว่าสมาร์ทโฟนรุ่น realme X7 Pro จะมีหน้าจอ AMOLED ที่มีค่า refresh rate ระดับสูงสุด 120 Hz พร้อมเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ และแบตเตอรี่จุใจถึง 4,500 mAh ที่รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 65 วัตต์ Super Dart Charge ครับ ส่วนสเปคที่เหลือ เราคงต้องรอดูกันวันเปิดตัววันที่ 1 กันยายนที่จะถึงนี้ครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ